คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับว่าในช่วง1จนถึง15เมษายน 2568 นี้คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง15เมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นครับไพ่ The Alchemist นะครับหรือว่าไพ่ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับรวมถึงโอกาสดีๆด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับในเรื่องของการทำงานเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นศักยภาพเห็นความสามารถที่เรามีแล้วก็มอบบททดสอบหรือว่ามอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญให้กับเรานั่นเองนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ The World ครับจะพูดถึงความสำเร็จครับความสำเร็จที่มาจากความเพียรพยายามความตั้งใจความมุ่งมั่นของคนเกิดวันอังคารในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรมในช่วง1จนถึง15เมษายนนี้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดวันอังคารนั้นถ้าใครที่กำลังอยากจะทำอะไรหรือว่ามีอะไรเป็นของตัวเองนะครับ หรือเรียกได้ว่าอาจจะอยากจะมีมากกว่าหนึ่งอาชีพต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีไอเดียดีๆมีจังหวะเหมาะๆได้เริ่มต้นได้ลองลงมือทำครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าใครที่กำลังอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต้องบอกว่าจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้เดินทางไปนะครับ ไพ่เดอะฟูไพ่ใบนี้จะพูดถึง2เรื่องด้วยกันนะครับในเรื่องแรกก็จะพูดถึงในเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็จะพูดถึงการทำงานของคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ต้องรอบคอบให้มากนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกเฉื่อยชาหรือว่าเบื่อหน่ายกับบางสถานการณ์บางเรื่องที่เข้ามากระทบจิตใจได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารจะต้องนะครับ ปรับความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะครับรวมถึงโอกาสที่เข้ามาก็ต้องรอบคอบให้มากด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะใครที่ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเกี่ยวข้องกับตัวเลขต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาด เกิดขึ้นได้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย คนเกิดวันอังคารถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายครับโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มี connection ดีๆหรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจนะครับจะเจรจาต่อรองสิ่งใดในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะ เจรจาตกลงต่อรองสำเร็จได้ด้วยดีแต่ต้องระวังความผิดพลาดบางอย่างที่อาจจะมาจากความประมาทนะครับหรือว่าความสับเพร่าของตัวเราเองหรือว่าคนภายในองค์กรของเราก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนค้าขายเป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายจะดีครับในช่วงนี้นะครับในช่วง1จนถึง15เมษายนค้าขายจะดีนะครับการค้าการขายจะดีมีกำไรมีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับขายดิบขายดีไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์หรือค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับแต่ถ้าใครที่จะลงทุนเอาสินค้าใหม่ๆมาขายช่วงนี้นะครับดูให้ดีนิดนึงรอบคอบให้มากนะครับ พยายามที่จะนะครับมองถึงในเรื่องของตลาดหรือว่าความเป็นไปได้หรือกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนแล้วเรายังไม่มีความ เข้าใจยังไม่มีความถนัดไม่มีความรู้เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่าครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ในเรื่องของการงานเนี่ยโดดเด่นมากครับมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับบททดสอบหรือว่าการที่ตัวเรานั้นอาจจะต้องเข้าไปรับมือกับสถานการณ์บางอย่างซึ่งบางทีมันก็อาจจะดูเหมือนกับยากเกินตัวของคนเกิดวันอังคารเหมือนกันนะครับแต่คนเกิดวันอังคารจะสามารถที่จะใช้สติปัญญาในการเอาตัวรอดได้นะครับสามารถที่จะทำให้มันสำเร็จได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็อย่าไปท้อหรือว่าอย่าไปนะครับยอมแพ้กับอะไรง่ายๆในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตกงานอยู่หางานอยู่นะครับ1จนถึง15เมษายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เป็นโอกาสของคุณครับมีเกณฑ์จะได้งานสมัครงานจะสมหวังสมใจครับในเรื่องงานครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15เมษายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารมีไพ่ราชินีแห่งเหรียญนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึง1จนถึง15เมษายนนี้คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตครับมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่จับเงินก้อนโตเป็นช่วงเวลาที่บางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับใครที่เคยขัดสนติดขัดในเรื่องเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมา1จนถึง15เมษายนนี้การเงินจะคลายความตึงเครียดครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่พอที่จะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือไม่ติดขัดไม่ขัดสนครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่จะมีเพิ่มพูนมากขึ้นด้วยทรัพย์สินและเงินทองครับนั่นหมายความว่าใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถนะครับก็มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจนะครับหรือว่าใครที่ลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจนะครับไพ่ราชาแห่งถ้วยนะครับจะพูดถึงความเก่งหาเงินฉลาดหาเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15เมษายนนี้ครับเรียกได้ว่าเก่งหาเงินฉลาดหาเงินมีโอกาสหรือว่ามีจังหวะเหมาะๆก็เปลี่ยนเป็นนะครับรายได้หรือว่าเงินทองเข้ากระเป๋าตัวเองได้ไม่ยากนักครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย สิ่งที่คนเกิดวันอังคารอาจจะต้องระวังไว้บ้างก็คือไพ่5ดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนครับในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้คนเพราะเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเหตุนะครับให้ใครยืมเงินระวังมีปัญหาครับหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เรื่องเงินบวกกับเรื่องคนคนเกิดวันอังคารจะไม่ค่อยดีนักนะครับรวมถึงถ้าต้องลงทุนร่วมกับใครร่วมหุ้นกับใครดูให้ดีเช็คให้ชัวร์ดูให้แน่ใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองต้องระวังจะมีคนเอาความเดือดร้อนในเรื่องเงินมาให้ด้วยนะครับแต่โดยรวมยังถือว่าดวงการเงินอยู่ใน สถานะที่ดีนะครับแค่จะต้องระวังในเรื่องของคนไว้บ้างเท่านั้นเองครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15เมษายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับต้องบอกว่ามีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้จะพูดถึงความโชคดีครับเรียกได้ว่าความโชคดีจะพัดพามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่ถ้าเสี่ยงโชคก็จะมีโอกาสมีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้ครับจะใหญ่จะเล็กเป็นไปตามรายละเอียดดวงชะตาของแต่ละท่านนะครับไพ่ The Sun จะพูดถึงความโชคดีของคนเกิดวันอังคารจะมีความเกี่ยวพันกับเด็กเล็กๆหรือว่าเด็กในบ้านนะครับนำพามาให้ครับโดยเฉพาะเด็กแรกเกิดครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ The Lover จะพูดถึงคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนรักนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดวันอังคารได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง1จนถึง15เมษายนนี้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแนะนำครับให้คนเกิดวันอังคารนั้นทำบุญกับคนที่ยากไร้หรือว่าคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะครับก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอังคารได้ดีในเรื่องของโชคลาภครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15เมษายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันอังคาร1จนถึง15เมษายนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงสุขภาพดูจะเรียกได้ว่าไม่มีอะไรให้กังวลใจครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงร่างกายที่อยู่ในช่วงเวลาที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆที่จะมากวนใจคนเกิดวันอังคารนะครับหรือหากใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่10ถ้วยจะพูดถึงการฟื้นตัวครับการฟื้นตัวการหายดีนะครับหรือเรียกได้ว่าอาการไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่2คทาก็เช่นเดียวกันนะครับจะพูดถึงสุขภาพที่ดีแต่ก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราอาจจะเตือนคนเกิดวันอังคารในเรื่องของการทำงานหนักหรือว่าการใช้ชีวิตที่อาจจะขาดสมดุลนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าหรือว่าใครที่ทำงานหนักมากๆอยู่ในอิริยาบถนานๆนะครับเดิมๆซ้ำๆก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับส่วนในเรื่องของการเดินทางต้องบอกว่า1จนถึง15เมษายนนี้แล้วก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ด้วยไม่มีไพ่ที่บ่งชี้ถึงความอันตรายนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารสบายใจได้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและเรื่องของการเดินทางก็อย่าใจร้อนเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพื่อตัวคุณเองเพื่อคนที่คุณรักและก็รักคุณนะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า1จนถึง15เมษายนนี้ดวงความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15เมษายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารดูจะสดใสครับแล้วก็เป็นไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกขึ้นมาพร้อมกันถึง3ใบนะครับใบแรกคือไพ่เดอะซันครับไพ่แห่งความอบอุ่นการได้รับการเติมเต็มครับไพ่3เหรียญนะครับไพ่แห่งการแบ่งปันทุกสุขการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับและไพ่1ถ้วยนะครับไพ่ที่ได้รับการเติมเต็มในเรื่องที่ขาดในส่วนที่ขาดนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เราก็จะพูดถึงการได้รับการเติมเต็มในเรื่องของความสบายใจความรักก็เป็นได้เช่นกันครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่า1จนถึง15เมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักนั้นนะครับหรือว่าคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่ ความสัมพันธ์ไปได้สวยไปได้ดีครับถ้ามีทะเลาะกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา1จนถึง15เมษายนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีสถานการณ์เสริมสร้างการได้ปรับความเข้าใจกันหรือการคืนดีกันได้นั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาก็มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจในเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับหรือบางคนก็จะมีเกณฑ์ที่ในช่วง1จนถึง15เมษายนนี้นะครับไพ่1ถ้วยจะพูดถึงในเรื่องของการได้รับของมีค่านะครับหรือว่าของขวัญของกำนันนะครับจากคนรักนะครับ คนเกิดวันอังคารนะครับถ้ายังโสดอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีดวงจะได้สละโสดนะครับได้เจอคนที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปของคุณคนที่เรียกได้ว่าสามารถเป็นแฟนที่ดีและเป็นเพื่อนที่ดีได้ในเวลาเดียวกันครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับ1จนถึง15เมษายนนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นมีความสุขกายสบายใจกันทั่วหน้านะครับหากเจอเรื่องทุกข์ร้อนใดๆก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านได้ด้วยสตินำหน้าปัญญาในการแก้ไขนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศครับแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ